วัตถุประสงค์เพื่อแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรแบบบ้านๆเพื่อเป็นวิทยาทานแก่ผู้ชมหนุ่มเสกคนใต้นี้
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม หนุ่มเสกคนใต้นี้ครับก็คลิปนี้ครับหนุ่มเสก ก็พาเพื่อนๆครับ มาเดินตามหาต้นรักนะครับต้นรัก ก็เป็นต้นไม้ ที่ขึ้นกลางแจ้งนะครับให้เพื่อนๆเล่นะครับ ที่เขานิยมนะครับที่เขานิยม พาไปทำเป็นบายศรีมั่ง นี่ครับดอกรักครับดอกรักจะเป็น มีสีม่วงกับสีขาวนะครับสีม่วงสีขาว ที่เพื่อนๆหลายคนนะครับ ยังไม่รู้นะครับว่า ต้นรักหรือว่าต้นดอกรักนี่แหละครับ ก็เป็นสมุนไพรนะครับ ก็นี่ครับอยู่กลางทุ่งนานะครับอยู่กลางแจ้งนะครับ ต้นรักชอบ ที่ว่า เป็นต้นไม้ที่ปลูกกลางแจ้งที่ขึ้นกลางแจ้งนะครับ นี่กับดอกขาวครับ กับหลักเดียวนี่เป็น ดอกสีม่วง ที่ผมบอกว่า ดอกรักนะครับมีทั้งสีขาวหรือสีม่วงนั่นแหละครับ ก็นี่ลักษณะต้นนะครับ ของต้นดอกรัก ก็เปลือกต้นนะครับ เป็นสมุนไพรนะครับเป็น ยาขับน้ำเหลืองเสียนะครับ ส่วนใบนั้นแก้ริดสีดวง ทวารนะครับ ถ้าดอกลาวนะครับ ดอก บอกกันว่าครับเป็นการช่วยย่อยอาหารเจริญอาหารนะครับแก้ไอแก้หวัด แก้หืดหอบครับ นี่คือสรรพคุณ ของดอกรักนะครับ ยังเหลือยังหลายต้นนะครับให้เพื่อนๆเล่นะครับอันนี้สองกลางทางนะครับสองกลางทาง สองกลางทางนะครับให้เพื่อนๆเล่นี่ก็ต้องเป็นดอกสีขาวนะครับต้นดอกรักสีขาวต้นเล็กครับต้นเล็ก ก็รากนะครับรากยังแก้ไข แก้บิดได้ลาวครับ ก็ว่ากันว่านะครับยางของต้นนะครับยางของต้นรักก็แก้ปวดฟันแก้ปวดหู ขับพยาธิแก้กากเกลือนนะครับ ก็การที่เราเอามากินนะครับมากินเป็นแก้ไอ แก้หวัดนะครับช่วยย่อยอาหารนะครับ ก็เพื่อนๆแล้วครับเพื่อนๆเอาดอกนะครับเอาดอกรักมา ตากแดดนะครับดอกสดนะครับ เอามากินนะครับ ก็กินเป็นชา วันละ1-2 ครั้ง นะครับก็จะได้การแก้หวัดแก้ไอได้ แต่นั่นแหละครับ มีสรรพคุณ กับมีโทษนะครับ ขอควรระวังนะครับ ยางของต้นรักนะครับยางของต้นรัก ก็อันตรายนะครับต่อผิวหนัง แล้วก็ดวงตานะครับ เวลาเพื่อนๆนะครับไปเก็บ ไปหาดอกรักนะครับ คนที่ว่าแต่งตัวให้มิดชิดนะครับแต่งตัวมิดชิดใส่ถุงมือใส่เสื้อแขนยาว ปิดปากปิดจมูกนะครับผมว่านะครับ เพราะว่าเป็นการป้องกัน ยางกระใบนะครับเป็นมีสารพิษนะครับ ถ้ากินเข้าไปแล้วถ้าไม่อาเจียนปวดหัวปวดศีรษะ ปวดท้อง นั่นแหละครับ ถ้ากินมากนะครับจะส่งผลแก่หัวใจลาว ก็ก่อนที่มากินกันนะครับก็ควรศึกษาการกินวิธีการใช้ ให้ถูกต้องด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับหนุ่มเสกก็เอา สรรพคุณตั้งยา ของต้นรักมาแลกกับเพื่อนๆมาบอกแล้วก็สิเพื่อนๆครับถ้าเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หนุ่มเสกคนตัวนี้ด้วยนะครับ ก็หนุ่มเสกนะครับเอาต้นรักมาเลี้ยงกับเพื่อนๆเป็นวิทยาทาน ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ ก็คลิปนี้ก็ลาไปกับทุ่งนานะครับทุ่งนาเคียวโกจีนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ